เติ้ลสายหมี
ทำไมพี่
น่าจะเป็นชายปริศนาและคุณ คือพวกเดียวกันกับพี่เติ้ลที่เป็นชายปริศนา เดี๋ยวเราจะพาพี่เติ้ลไปพิสูจน์กันว่า เขา มีพิรุธหรือเปล่า คุณไป
มันไม่ใช่แล้วพี่อย่างนี้พี่มาปักความผมอย่างนี้ไม่ได้ พี่มีหลักฐานหรือเปล่า
ก็นี่ไงผมเห็นว่าคุณหายไปแปลกๆ
พี่พระ ผมหายไปแปลกๆผมไปกรุงเทพอ่ะไลฟ์สดผมก็ไลฟ์พี่ก็เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องบินคุณสามารถบินมาได้
พี่ก็รู้ว่าผมไม่มีตังค์อ่ะ
คุณเอาของผมไปคุณจะไม่มีได้ยังไงตั้งหลายหมื่นแล้ว
พี่พาผมมาดูไม้แล้วบอกว่าผมเป็นคนทำ
คุณจำได้อะไรได้ไหม
จำได้พี่ เนี่ยผมโดนฟาดแล้วก็ผมไปนอนอยู่ตรงนั้น
เหมือนไหม แล้วชายปริศนาก็จับคุณไปใช่ไหม
น่าจะใช่นะพี่
อาร์ต
ครับ
คุณลองดูพี่เติ้ลให้ดีๆสิ คุณว่าเขาคือชายปริศนาที่ ช่วยคุณอะ ตีชายใส่หน้ากากแล้วช่วยคุณอะหรือว่าเขาช่วยเพราะอะไรช่วยเพราะจะเอาเงิน20,000ใช่ไหม คุณว่าเขาใช่ไหม
ผมว่าไม่น่าจะใช่นะพี่
ใช่
นี่เตี้ยเกินผมเห็นแบบชายปริศนาตัวสูงนะ
ใช่ผมเตี้ย มีพุงไหมมีพุงไหมดีกว่าไม่มี
ไม่มี
เออ
ชุดของมันใหญ่มาก
พี่รู้ได้ไง
ชุดของมันใหญ่มันคุมไงมันก็ต้องบังสรีระทั้งหมดได้ และอีกอย่างหนึ่งคุณต้องเข้าข้างกันอยู่แล้วเพราะคุณแบ่งเงินกันไงคุณเป็นพวกเดียวกัน
ทำไม มันไม่ใช่แล้วพี่วานจะมาปักปำอย่างนี้ไม่ได้นี่ก็ลูกน้องพี่ ผมก็เพื่อนพี่อะผมก็นับถือพี่อะ ใช่ไหมล่ะ
ผมถึงอยากรู้ไงว่าพวกคุณน่ะ ทำแบบนี้กับผมทำไมสองคนน่ะคุณรวมหัวกัน
พี่ นี่ลูกน้องพี่นะพี่นี่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ผมเคารพ
ใช่
เราอยู่ด้วยกันมานาน
ใช่นั่นแหละผมถึงถามไงว่าพี่ทำผมทำไมแบบนี้ไง
มันไม่ใช่ประเด็นพี่มาปักปำผมอย่างเงี้ยพี่เดินพาผมมาแล้วดูไม้ไผ่ที่มันแตกๆอะไรก็ไม่รู้ พี่ก็ถาม
พี่หายไปแปลกๆไง
ผมก็มีธุระของผม ผมก็มีธุระของผมพี่ก็มีธุระของพี่เราจะมาอยู่ด้วยกันตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้ซึ่งผมหายไปเนี่ย
อ่ะ
พี่ก็หาผมอะไปซ่อนตัวเพื่อมาตามพี่มาตามนู่นนี่นะ พี่คิดได้ไงวะ
ผมต้องคิดสิ เพราะเวลาที่พี่หายไปอ่ะไม่มีใครติดต่อพี่ได้อ่ะพี่เติ้ล
ผมก็ไลฟ์แล้วไงผมอยู่ที่ไหนผมระบุตัวตนได้
ก่อนไลฟ์ตั้งหลายวันพี่หายไป
มันเป็นการเดินทางโหพี่จะให้คนเราแบบ ชีวิตอะทำ YouTube ทุกวันทุกวันนี้เหรอมันไม่ใช่มันก็ต้องมีธุระอย่างอื่นบ้างอย่างเงี้ยพี่มาปักปำผมแล้วพี่ไม่ได้ใจแล้วว่ะจริงๆ จริงเลย
งั้นพี่เติ้ลก็หาหลักฐานนะพี่ไม่
พี่ดีกว่าพี่ต้องหาหลักฐานมาดีกว่าว่าทำไมถึงสงสัยผม
ผมสงสัยมานานแล้ว
ทำไมพี่ถึงสงสัยผม
ผมสงสัยมานานแล้วไง
ชายปริศนาไอ อาร์ตก็บอกว่ามันไม่ใช่ทรงผม
แต่มันมีเสื้อโค้ทไง
เสื้อโค้ทพี่
สูง ความสูงไงพี่
พวกเดียวกันหรือเปล่าสองคนเนี้ย
ก็คุณเป็นพวกเดียวกันไงคุณก็ปกป้องกันไง ทุกคนดูอากับกิริยาดูแล้วกันของแต่ละคนนะคุณดู เหงื่อแตก
น้องมันอาจจะร้อนก็ได้
ผมไม่มีเหงื่อเลย
หลังนี่ พี่อคติ จริง พี่สงสัยผิดคนคือความไว้ใจที่ผมมีให้พี่เนี่ย
ไม่พี่เติ้ลก็เพื่อนกันก็ยอมรับดิเป็นก็เป็นดิ
ไอ้ตัวนั้นเหงื่อออกไม่เห็นเป็นไร
มันถ่ายอยู่มันแดดมันส่อง
เฮ้ย พี่ก็ยอมรับดิที่พี่เป็นน่ะ
จะยอมรับอะไรก็ไม่ได้ทำมาเว้ย
เพื่อนกันคุยกันได้พี่ก็ยอมรับดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมาปรับปั๊มอย่างนี้ไม่ถูกแล้วพี่จริงๆผมซีเรียสว่ะ
พี่ใจเย็นพี่
ผมก็ซีเรียสผมก็ซีเรียส
ใจเย็น
เฮ้ยมึงไม่ต้องพูดเลยมึงก็เป็นพวกเดียวกันมึงไม่ต้องพูดเลย
ใจเย็นพี่
พี่อยู่ดีอ้าวอย่างผมโดนอะไรมาอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่ว่ามานี่หน่อยคุณไหมคุณไหมอ้าว ผมจะบอกพี่ยังไง
ไม่รู้อ่ะผมคิดว่าคุณเป็นอ่ะ
เฮ้ยพี่โหอย่างนี้
ตามนั้นแหละ
ความไว้ใจมันไม่มีว่ะ
ตามนั้น
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ความไว้ใจไม่มีว่ะจริงพี่วาน
ใจเย็นพี่ใจเย็น
จริงๆ
ความไว้ใจไม่มีอย่างนี้คบกันไม่ได้หรอก จริงผมพูดเลยจากใจเลย
ใจเย็นพี่
มึงมันเสแสร้ง
ใจเย็นพี่
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมวะ
ใจเย็น
เฮ้ยพี่ใจเย็นก่อนคุยกันได้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอะ ไอ้เหี้ย
พี่
ไอ้แว่น
ทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ใจเย็นเลย
มึงไม่มีความจริงใจวะ
ใจเย็น
มันไม่มีความจริงใจแต่แรกอยู่แล้วถ้ามีความจริงใจอ่ะ
ไม่ต้องพูดไอ้แว่น
ไปดิ
พี่
ไปเลย
กูไปก็ได้
ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเรียกผมว่าพี่
มึงไม่ต้องมายุ่งกันมึงกับกูจบ
จบไปเลย
จบ
พี่ใจเย็น
มึงไม่ต้องมาตามกูโน่นไปตามลูกพี่มึงโน่น
คุยกัน คุยกันดีพี่
ไป
ใจเย็นดิ
เดี๋ยวกูกลับเอง
พี่ใจเย็นดิ
ไปเลย
เฮ้ย
ใจเย็น
มึงไปอยู่เขาโน่น พอแค่นี้แหละพี่ กูไม่เรียกมึงว่าพี่ด้วยไอ้แว่น
ไปเลยไอ้หนวด ไอ้หนวด
อะไรเนี่ย
ไปกลับ
เอ้ยพี่แล้วพี่ตั้นกลับยังไงอะ
ก็ช่างเขาดิ เขาไม่อยากไอ้นี่กับเราแล้วไม่เหรอให้เขากลับเองดิ
ไปคุยกันก่อนก็ได้มั้งพี่
พอแล้วจบเถอะ
แม่ง ช่วยกันมาตั้งนานแม่งมาคิด เล็กคิดน้อยคิดว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น คนอย่างนี้แม่งคบไม่ได้หรอก สัตว์ ไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย แม่งเหมือนมาปักปั๊ม เมื่อก่อนนะซับนี่ เท่าหางอึ่งกูนี่ช่วยถ่ายตลอดไม่เคยจะมาคิดเล็กคิดน้อยไม่เคยจะสงสัยนับถือกันมานาน เฮ้ยดูมันทำดิ ไอ้สัส อารมณ์เสียว่ะ แล้วไม่ต้องถามนะว่ากูคุยกับใครใครถ่ายให้ กูไม่รู้ แม่ง พูดอยู่นั่นแหละพูดอยู่นั่นแหละไม่ได้ คนก็นับถือกันที่ใจเว้ย ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย เสียลมสุดๆ อ้าว เหี้ยเอ้ย กูเดินมาถึงไหนเนี่ย ตรงไหนวะเนี่ย อ้าว จะกลับยังไงวะ แม่ง เฮ้ย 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 เหมือนจะได้ยินเสียงฝีเท้าว่ะ เฮ้ยเหมือนคนวิ่งว่ะ เหมือนเสียงอะไรวิ่งวะ ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งว่ะ ตึบตึบตึบเลยอะ เหมือนคนกำลังวิ่งอะ น่ะ เฮ้ย ไอ้แก๊งในแมน เฮ้ยมึงต้องการอะไร เตามาทำไมมึงพูดได้อย่างเดียวเหรอ เฮ้ยเชี่ย โอ้ยตามแต่กูเฮียเอ้ย ไปได้แล้วตามแต่กูอยู่นั่นไอ้เฮียเอ้ย